จะบ่ต้องกลัวเลย
บ่ต้องกลัวเลย
แม่น
โอ้สาธุซั่น
ถือว่ามาดีแล้ว บ่ต้องไปซีเรียสเลย
ถึกทางแล้วเนาะ
แม่น คือ เราว่าน่ะข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์เนี่ยเจ็บป่วยเป็นทุกข์เป็นไข้หนัก กลัวเวลาทำกาละน่ะจะมีสติลืมหลง เราบอกเลยว่าต้องซีเรียสเลย มันสิเข้าไปเข้ากับพระสูตรหนึ่งที่บอกว่า
อืม
พวกเขาเนี่ยเราเรียนสุตตะเทยะวยากรณะคาถาอุทานเนี่ย เมื่อมีสติหลงลืมเมื่อทำกาละ ก็เข้าถึงเทพนิกายหมู่ใดหมู่หนึ่ง เราบอกว่าเราซีเรียสเลย
บ่ต้องซีเรียสเลยบัดนี้
แม่น ใช่แล้วเก็บไปอยู่บ้านพระสูตรพวกนี้มันค่อนข้างจะสำคัญ ใช่แล้ว สมัยมันฉัน ลืมสติ พระศาสดาบอกว่าอย่ากลัวเลยอย่ากลัวเลยอย่ากลัวเลย เอาพิษ ดูก่อน อย่างอะไร อย่ากลัวเลยอย่ากลัวอย่ากลัวเลย การสวรรคต อันไม่เลวทราม จะไม่มีแก่มหาบพิตร ท่านบอกเลยว่า บ่ต้องย่าน มีหลายพระสูตร ประกอบด้วย ธรรม10ประการ หรือโสตาปยังคสิ เริ่มใส่ในพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็ มีศีลที่บริบูรณ์ เดี๋ยวเป็นประเด็นที่เก็บมาฝาก ซึ่งเมื่อครั้งเมื่อคราว ถ้าพวกเขาเนี่ยมั่นคงละ ศีลบดีก็ให้ทำดี ก่อนตาย
อืม
ชัวร์
ช่วงนี้ก็มีมด อันมดเหม็นๆนั่นขึ้นบ้านนั่นหลายหลายก็ไปตอมกับข้าวก็มี
หาไปหาวิธีแก้ เป็นขั้นตอนเดี๋ยวสีเหยียบไข่มัน
แก้ยากยาก
ช็อกขีดไปก่อน
แต่ว่าบ่มีซอกนั่นล่ะขีดก็บ่ฮอด3มื้อมาอีก
ช็อกขีดก็ได้ เรียกว่า ผงตาผงกระตายผงซักผ้านะ พระเตเคยเอาไปเทใส่อัน กล้วยมดแดง
ตายเบิดซ้ำ
ตายเจียงเลยยายวันบาเอาไรซื้อ โอ้ยตาย
มันบ่ไล่ล่ะ
เอามาตายหรือตัวเดียวสนุกก็เลยแบบนี้
เมื่อวานมีผู้อันทักมาใน Facebook อาจารย์เพิ่นว่าวันนี้ไปวัดไหมวันพระเพิ่นว่าแต่ถ้าไม่ได้ไปนะผมจะอุทิศบุญให้เพิ่นว่า <laughs> ก็เลยตอบว่าไม่ได้ไปติดธุระหลานชายมาเอาหมามาส่ง <laughs> ก็เลยเตรียมข้าวของให้เต็มคันรถหนึ่งไม้หยังกล้วยบักพร้าวไปให้เพิ่นขึ้นบักพร้าวซอยอันแม่นบ่ทันหมดดอกมันสูง
เออ
ก็เลยมันหลายๆเอาไปนั่งขาย เอาไปนั่งขายหน่วยละ10 บาทบัดนี้เขามาเหมาไปหน่วยละ8 บาทก็เลยขายหมดไป40กว่าลูก ว่าสิเอาแมนมาถวายพันเตหลานชายย้านตัวต่อหัวเสือมันเฮ็ดรังอยู่ใกล้หั่นไม่กล้าเสี่ยงเพิ่นว่ากลัวดวงไม่ดีเหมือนน้าเพิ่นว่า <laughs> กลัวมันไล่ตอด
แม่น
หั่งบักใหญ่หนึ่งซ้ำนี่
โอ้ได้
โยมไปแมนอันสุดท้ายที่ว่าโยมบ่ฮู้ว่ามีตออยู่หั่นก็คืออยากมาก็ไปแมนเนาะก็เฮ็ดได้ยินวึงๆอยู่นะก็แต่บ่ได้สนใจกูสิแมนบักพร้าวอย่างเดียว
เออ โอ้ แสดงว่าดวงดีขนาด
เอามาถวายพันเตเพิ่นว่า หล่นตุบๆก็ไปก้มเก็บเอาอยู่หั่นล่ะบัดนี้บ่ฮู้เด้
อืม
จนเขามาพ้อพู้นล่ะเขาเล่าให้ฟังเขาก็เลย ตายบักบ่ซั้นละขาน้อยสิ เสร็จพอดี วึงๆอยู่ในหัวก็บ่ฮู้ดอกว่าโตหยัง บ่ได้แหงนเบิ่งอะนะ
ครับผม ปลูกมะพร้าวพอได้ขายได้หรอมะพร้าวก็ได้
พอดีน้ำ
ข้าวเตี้ย
พอดีอัน มันกำลัง เนื้อมันแข็งจักหน่อยนั่นหวานหวานเมื่อวานหลานเอาลง
อืม
ประมาณ4ทะลายล่ะ3ทะลายเอาลงบ่หมดเพิ่นเมื่อยเพิ่นบ่ ก็เลยเอาเข้ากรุงเทพนำ2ถุงปุ๋ยแล้วก็
อืม
มันหลายๆก็เอาไปวางขายอันข้างทางบัดนี้
แม่น
มีผู้มาเหมาไปเฮ็ดอันเฮ็ดเค้ก
โอ้
ก็เลยอันเขาต่อ8 บาทก็เลยให้เขา ไปซะอะไรแบบเนี้ยอันหลานไผว่า ยายต้องขายลูก15นะคะอันเนี้ยเนื้อมันดีเพิ่นว่า
8 บาทเท่าเก่าละ
8 บาทก็เอาละเขามาเอา
มีจากต้นก็ปลูกไว้หลาย
งวด โอ้ยตั้ง30ต้นเอาไปปลูกมันนี่ตายหมดแล้วก็อันเลี้ยงไว้หม้องที่อันเอื้อยหั่นก็
ๆอืม
พอดีลุงเราเผาป่าก็โดนไป2ต้นก็เลยยังเหลืออยู่ต้นเดียวแต่ว่า
อ่า
ก็มีแก่เพาะไว้อยู่
ต้นสูงบ่
ตอนนี้สูงเพราะมัน10กว่าปีแล้วเนาะ
บ่คือบ่ต้นเตี้ยๆซ้ำนี่ก็บ่มีบ่
ประมาณ 15ปีแล้ว
หาต้นเตี้ยๆปลูกไว้
เอ่อ
เอาซ้ำนี่นะ <laughs> อย่าสูงเวลาแหมนก็จะแหมนบ่ยาก
มันก็เป็นตั้งแต่3-4 ปีได้ขึ้น
โอ้หรือถึงระยะเวลามันเกิดขึ้นของมัน
มันก็ขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆ
โอ้ ได้ขายดี
ก็เลยว่าไปหาลิงน้อยมาให้ยายหน่อยอันเอาไว้ขึ้นบักพร้าวก็เลยว่า หมาบ่เอาแล้วเด้อบอกขี้คร้านเลี้ยง
ผลตะหมามาให้แล้วติ
อันมีตัวหนึ่งเพิ่นว่ากำลังน่ารักเพิ่นว่าไม่เอาบอกหมาไม่เอา ดูแลไม่ไหวเขาเอาลิงน้อยนะเอามาแต่งตัวแล้วก็ถ่ายคลิปเขาก็ยังเบิ่งหลายนะหมาเขาบ่ค่อยเบิ่ง แต่งบ่เป็น
ว่าแล้วเขาจะจับติดคุกเลยลิงไง เป็นกฎหมายด้วยแหละ
เจ้
แม่นอย่าไปเลี้ยงก่อน เลี้ยง
เอามาคืนบักพร้าวนะ
โอ้เหลวมันต้องมีสัญญาเก่าของมัน
เจ้
คล้ายๆว่าลิงเอาเขาออกมาบ่ได้ดอกต้น
มันเฮ็ดบ่เป็นติ
คือนอกจากมันเป็นบรรพบุรุษของมันมาสิแล้วมันมีใบอนุญาตของมันเต็มแต่ไร
อืม อืม
เป็นสัตว์สงวน
เบิ่งแล้วมันคือคนคือคน
เลี้ยงมันโดนเขาก็เอา ไป
เอาไปขังแล้วมั้ง
เอาไปค้างคนเดียวตัวลิง
ก็เลย
โดยรักแล้วก็ ลืมบอกนึงให้ฟัง พอดีหัวเติร์ดพ่อ สาวกของพระพุทธเจ้า เอากลุ่มของอนาคามีก็ได้ จะละ กามฉันทะ กาเมสุ กามฉันทัง วิราคะชิตวา หรือ สาวกของพระพุทธเจ้าเนี่ยที่ไปเกิดในสุทธวาส คลายความพอใจ ฉันทะหมายถึงความพอใจในกามทั้งหลาย แล้วมาเกิดในที่นี่ คือสาวกของพระพุทธเจ้า
ค่ะ
สาวกของปริพาชก กามราคะ กามราคะ วิราคะเชตวา คลายความ กำหนัดในกาม ต่างกัน ของเขาสิคลายความกำหนัดในกามได้ แต่บ่ได้ทั้งหลาย แต่สาวกของพระพุทธเจ้าคลายความพอใจ ในกามทั้งหลาย ต่างกัน ของเขาสิไปเกิดพรหมโลก ของเขาสิไปเกิดสุทธวาส
พรหมโลกกับสุทธวาสนี่คนละหม่องติ
สุทธวาสนี่ไม่เนื่องด้วยปุถุชน
ไม่มีปุถุชน
แมน การอุบัตินี้
เวหะภละนี่มีบ่
เวหภละ
สั้น 5 กับ
พมกายิกา
500กับ
อภัสระ สุภกินหะเวหภละเนี่ย สี่ชั้นนะ
สี่สั้น
ยังเนื่องโดยปุถุชน
ยังอยู่ปุถุชนแต่ว่าผู้ใดสดับขึ้นไปก็ได้นิพพาน
แม่นเป็นนาคามีเงื่อน
ก็โยมอ่านอันนี้ล่ะก็อัดคลิปอยู่ดุๆช่วงนี้
แม่น บ่ต้องอ่านเร็ว เป็นธรรมชาติธรรมชาติ แล้วก็ไปโพสต์ลงในไลน์กลุ่มเฮาน่ะ
โอ้
ก็โพสต์
ก็ถ้าให้คล่องๆอยู่ยังกุกกุกกักๆอยู่เพิ่นเตโยม
บ่ต้องอ่านฟ้าว <coughs> คือจังเฮาเว้าอัน เคยได้ฟังอันอาจารย์ อหย่างเราเนิ่นๆนะ อาจารย์
บ่ค่อยฟังอันอาจารย์อื่นปานใดฟังแต่พันเตฟังแต่
ว่าอาจารย์เขานี่แหละ
อาจารย์เฮา
แล้วซื้อ อหย่างล่ะละอันโอ้ยละอันดี ภิกขุทั้งหลายอย่างเขาแล้วน่ะใจเย็นๆเนี่ย
ฟังแต่อาจารย์คึกฤทธิ์ผู้อื่นบ่ค่อยฟังมัน คิดว่ามัน
ลูกศิษย์อาจารย์คือเรียกเราเสียงเหรอลูกศิษย์คนแรกของเราน่ะ
อืม
นอกจากพระเตียนศักดิ์แล้วผู้นี้แหละผู้แรก
อืม
เราเสียงเหรอ อ่านดีตัวเราอ่าน ปึ้งก็ยัง พุทธเจ้าแค่อาจารย์
อื ม
คือเรียกก็เริ่มมาอ่าน
อ๋ออันเนิ่นๆน่ะเหรอ
เออ
อันได้ยินผ่านๆอยู่แต่โยมหันไปติดแต่ อาจารย์คึกฤทธิ์
เนี่ยอาจารย์คือเรียกก็เริ่มอ่านแล้วเดี๋ยวนี้ อ่านพระสูตรแล้วก็ว่าง เริ่มอ่านขึ้นมา อ่านช้าๆบ่ต้องช้าอะไรก็ได้อ่านแบบสบายๆ สินะ
ช่วงนี้วันนี้แล้วเฮ็ดก็ไปถ่ายคลิปบางหันตรงนี้ประตูน้ำแล้วก็ไปถ่ายแล้วก็ลงเพราะว่ามันนั่นยังบ่ครบ4,000ชั่วโมงอยู่ เพราะว่าแตะเก่านั่นอัดคลิป
อ่า
3-4นาทีมัน
มันดูดีว่าโทรศัพท์ ผู้ใหญ่เด็กน้อยเขาซื้ออัน
ก็
อาศัยอันนี้นะบ่กี่บาทดอก100กว่าบาทซุมื้อนี้ลาซาด้า
โอ้
ไม่เพิ่นไม่
ลืมบอกเขาอันหลานชายว่าสิส่งอันเครื่องของเพิ่นนั่นซื้อมา2,300เพิ่นถิ่มไว้ในห้องเพิ่นว่าสิส่งมาให้อยู่
เครื่องอิหยังโทรศัพท์น่ะ
โทรศัพท์เพราะว่ามันต้องมีหลายเครื่องอัน
โอ้
พอดีอันนี้มันเต็มก็เลยไปลงอันจิกใหม่
อืม
ลงจิกใหม่บัดนี้ ร้านเขาละลืมถามว่าอันเฮาอันลืมอันอิหยังเกาะ
เมมโมรีบ่
เมม ใส่ memory แล้วลืมรหัสอัน YouTube บัดนี้ YouTube เหี่ยเครียดอยู่หมดมื้อพอดีหลานมา
อ่า
โอ๊ยเขาก็เก่งเนาะพอแต่ถามอันหลานผู้เฮ็ดให้อะเขาก็
อ่า
LINE ไปว่าเออช่องยายเนี่ยใช้ อีเมลอะไร
โอ้
เฮาผัดจื่อบ่ได้แต่ว่าเขาว่าอยู่อันเบอร์โทรยาย บัดนี้เขาก็ทุกอย่างเบอร์โทรยายนั่นแหละหลานก็กดไปสองแป๊บ ช่องก็ ช่องก็เห็นขึ้นมาอ้าว
เก่ง
ทำไมเก่งนึกละลูกเด็กน้อยเลย
บ่แม่นฉลาด
พอแต่เขารู้เขากดแป๊บๆๆๆๆก็ได้แล้ว
แม่น
อันสร้างอันเฮ็ดอยู่หมดมื้อ <laughs> เขาบ่รู้จัก เฮาก็บอกบ่ถูก
มันแสดงว่าล็อกอินด้วยรหัสอีเมล
ก็เครียดว่าอั่นช่องเราเฮ็ดมานะโดนแล้วผู้ติดตามก็พอมีแล้ว ย้านมันเหี่ยบัดนี้ก็เครียด
เปิดไปหลายๆช่องก็ได้ บ่จำเป็นต้องช่องเดียวได้ล่ะ
เปิดหลายช่องติ
เออสร้างหลายๆช่องไว้แต่ว่าตีเฮ็ดบ่เป็นดอกแต่ว่าเตียน
ก็ว่าสิเฮ็ด ก็ว่าสิเฮ็ด
อืม
มันท่านมีโทรศัพท์ว่าให้เด็กน้อยส่งมาให้สองเครื่องเพราะว่าของเจ้าของก็เครื่องหนึ่งก็เขาเอาไป
เออ
ก็เลยว่าอั่นสิลิงก์ไว้หลายเครื่อง
อืม
ลิงก์ช่อง แล้วก็สิเฮ็ดสำรองมาอีกช่องหนึ่ง
บางคนน่ะ อันนี้ช่องเตะบอล อันนี้ช่อง เกษตร อันนี้ช่องบันเทิง อันนี้ช่องค้าขาย สี่ช่องเนี่ยเขาจะมาร่วมกัน เขาสิได้เงินใน YouTube หลายขึ้น สิ เข้าใจบ่ สมมุติเจ้าเฮ็ดอันแชนแนลอย่างนั้นน่ะ แม่นบ่ล่ะ บัดนี้ก็ไปเกษตร
อ๋อโยมก็เฮ็ดหลายอยู่โยมก็เฮ็ด
ให้ไปคนละช่อง
ซุแนว
ให้มาร่วมกัน จะได้เงิน YouTube ที่หลายขึ้น
ลิงก์กันนี่ติ
แม่น บางทีเขาก็ไปฝากช่องกัน จั่งซี้ สมมุติโยมแคทขายของ โยมแคทฝากช่อง
อืม
สิขึ้นมา
ก็ ขึ้นก็ไปทักเขาหลายอยู่เดะเขาก็ให้กดให้เขาเราเห็นเราก็กดให้อยู่
แม่น
แต่ว่าส่วนมากอั่นเขาบ่กดให้เราซุมอั่น
เอา
มียอดหลายนั่น
ก็ต้องขอความร่วมมือเขาแล้วเนาะ โอ้ย ซอยยายแหน่ว่าซี้ มันสิได้เงินดี คันมันดังแล้วมันก็ดังโลด
ซุมดังนั่นบ่ค่อยสนใจกดให้เราเดะแต่ว่าซุมอั่นบ่ทันดังเนี่ยเออเขาเห็นเขากดให้อยู่
ก็ธรรมดา ความเห็นแก่ตัว
อืม
ที่จริงมัน
ก็เลยบางทีก็ออกๆแต่บางทีก็เข้าไปเขาอยู่เพราะว่าเออเราต้องการความรู้จากเขาเราก็เข้าไป
เนี่ย ไปฝากช่องกันเรื่อยๆ คันถึงเวลาบูมเดี๋ยวมันก็บูมเอง ของพวกนี้
<laughs> อัน
เขาก็ว่าได้
คันสินั่นก็คลิปเดียวหั่นล่ะติ
หลายแสนเกือบเป็นล้านเหมือนกันแหละ
คันสินั่นก็คลิปเดียวก็ดัง
เนี่ย
ข้ามคืนเลย
พยายาม สั่ง ไปเรื่อยๆให้มัน มีเงินเข้ามาเรื่อยๆ
เรื่องมันบ่ทันเปิดช่องได้เพราะว่าในช่วงขายของก็บ่มีเวลาสิเฮ็ด คลิปสองคลิปมันก็
ธรรมดา
บ่ผ่านหลาย
คือผู้ใดล่ะ คือเขาดังแล้วเขาก็ดังจังซี้นะคือจั่งจอนนี่มือปราบจั่งซี้
อืม
เขาก็มีแฟนเพจของเขา เขาสิมีเงินเขาคนไปเบิ่งเรื่อยๆยอดการดูหลาย โฆษณากับเขาหลาย ถ้าโฆษณาหลายปุ๊บ เงินใน YouTube ก็เข้ามาจั่งซี้นะ
ค่ะ
ของอาจารย์ของเขาก็ แบบนี้แหละ กะค่าโฆษณาเขาปุ๊บเงินก็สิเข้าไปในช่อง
ก็ได้เงินนำ ช่วงนี้เพิ่นบ่เฮ็ดเพิ่นบ่ให้ผู้ใดเฮ็ดไปถ่ายเพิ่นล่ะติ
เป็นสมาชิก
เป็นสมาชิกจั่งใดน้อ
สมัครสมาชิกแต่เพิ่นสิบ่ได้สมัครดอก แล้วค่อยสิโพสต์ความเห็นได้จั่งซี้
อืม
ซึ่ง
โยมยังเฮ็ดบ่เป็นนั่น
แม้มัน
ต้องให้เด็กน้อยเฮ็ด
ตอนนี้เพื่อนก็ดิ้นรน
เพราะว่าต้องหาทางนำ
คือ
YouTube หาเงินนำ YouTube
แม่นบางคนบ่ได้เข้าวัด คนบ่เข้าวัดปัจจัยมันก็บ่มี
อืม
ถ้ามาสลับเสียค่าไฟเสียเน็ต ต้องดิ้นรน องค์กรใดที่มันใหญ่แล้วเป็นจั่งซี้ล่ะ
อืม
ซึ่งมันบ่ มันเป็นเรื่องธรรมชาติ